ครับบัดนี้ก็สิได้ ขวมเล่นวะครับเนี่ย
ผมเลย
โอ้ขวมเล่นน้องจ้อยสิขวมเลยครับอันนี้ว่างเพิ่งเรียบร้อยแล้วสิขวมครับพี่น้องบัดนี้ เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนเผาเลยครับพี่น้อง ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องจ้อยกำลังเฮ็ดหยังอันนี้ ฮะ
เผาถ่าน
เผาถ่าน เผาถ่านเนี่ยไดเตาคือพังแล้วคือสิเผาแบบใดบัด
เผาแค่ทั้งกิโล
ฮะ
ทั้งกิโล
เตาพังครับพี่น้อง ถังกิโล
เนี่ย
โอ้ไม่มีไม่หยังแน่นี่
โอ้หลาย
ไม่ร่วมไม่น้ำให้น้ำหน้าเอาเหรอที
ไม่ร่วม ไม่ร่วม
โอ้ครับพี่น้อง ใส่มาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่ง เผาวิธีใดเฮ็ดวิธีใดครับ โอ้นี่ถังกิโลถังสองร้อยลิตรนี่บ่ โอ้นี่ครับนี่ครับ เบิ่งเบิ่งลักษณะ โอ้ ก็เสียวเอาไม้ยัดยัดลงสิ มีหูหม่องใดนี่ ฮะ
นี่ครับมีเครื่องครับ
โอ้
มีพื้นดิน
อันอันนี้อยู่อยู่ข้างบนมันบ่นี่
อยู่ข้างบน
โอ้อันอยู่ข้างบน ครับอันนี้อันนี้อยู่ข้างบนนะครับพี่น้องนี่ครับ บัดนี้ ครับ พ่อยัดเข้าไปเรื่อยๆเห็นว่าเลี้ยงเลี้ยงกันเข้าไปจังซี่แล้วบ่
เลี้ยงเขาไปเรื่อยจนเต็ม
จนเต็ม อืม บัดนี้เขาจังสิมาจุดที่น้องจ้อยบัดนี้
อย่างนี้จุด
ใส่ฝา
จุดแล้วก็ งุ้มลง
ฮะ
จับงุ้มลง้
โอ บ่โอ้น้องก็ลืมครับ
จุดแล้วปิดก็งุ้มลง
จุดเอาหยังอ้อยบ่นี่
เอาม่วนนี่ละปืนม่วน
โอ้เอามันนี่จอยโอ้อ้อยอ้อยแล้วก็จุดเลย บึ้มบั่มบึ้มใบบั่มเขาแล้วก็งุ้มลงเลยเพราะมันติดแล้วมันบ่
งุ้มลง คนตีแล้วงุ้มลง
แล้วก็ปล่อยไว้โดนบ่บัดนี้
ล้นเติบ
พ่อสองมือบ่
บ่พอมือ
บ่พ่อบ่
หนึ่งนี่ละเอื้อ
มือเดียวก็ ก็เฮาก็ยังไปปิด
มันปิด
โอ้ครับครับครับ โอ้สบาย อันนี้เตามันนี่ก็พังครับพี่น้อง เป็นหยังคือพังบ่นี่ ครับ ฝนสาดแน่แหละครับนี่ บ่ได้มีบ่ได้ใส่โค้งเหล็กนะครับ <laughs> เตาถ่าน <laughs> ใส่ดินเหนียวปั้นเอาเลยครับพี่น้องนี่ ดินพ่นดินพ่นก็มาใส่กับน้ำเลย ก็แล้วก็มาปั้นปั้นมันจะเป็นดินเหนียวเลยครับดินพ่นครับ แม่นบ่น้องจ้อย
แน่นะ
ครับ ดินเหนียวครับเฮ็ดเตา ครับจังมาเบิ่งเลยครับว่าน้องจ้อยสิเผาวิธีใดครับ สิ่งไหนมาเบิ่งน้องจ้อยว่างเพื่องครับพี่น้องบัดเฮา <laughs> นี่แหละครับตัวว่างเพื่องครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดได้กูแนวยามห้องยามต้อนยามลีก็มาว่างเพื่องครับพี่น้องแต่มาเบิ่ง <laughs> ยิ้มงามๆกันนะพ่อท่าน
ก็อยู่ในเนาะ
ครับพี่น้องครับบัดนี้เต็มแล้วครับพี่น้องบัดนี้ต่อไปสิเป็นการ ว่างเพื่องแล้วครับพี่น้องบัดนี้ ครับน้องจ้อยสิว่างเพื่องครับพี่น้อง เต็มอันเนี้ยหมด นี่ก็คือ ได้ถุงหนึ่งแม่นบ่ก่อนน้องจ้อย
นี่ถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่งถุงหัวอาหารนี่นะครับถุงปุ๋ยเฮานี่แหละ ครับพี่น้อง ใส่ละแนวอ้อยเอาออกมาเบิ่งดูเอียงนะ
เฮ้ยใบตองห้องคือ
โอ้ใส่ขี้กระบองบ่ใส่ดูนี่ครับแนวอ้อยครับพี่น้อง จุดแล้วครับพี่น้องไป บ่ได้ยากจักเม็ดเลยครับการจุดนี่คือการว่างเพื่องครับพี่น้อง เรียบร้อยมันบ่นี่
เรียบร้อย
รอแต่ให้ติด
ต่อยติด
ติดจักหน่อยแล้วก็คันจักสิงุ่มลงมันบ่น้องใจ
ติด กาวมัน
เอ่อประมาณให้มันท่วมซะก่อน
มาเต็ม ตัวเหมือนกัน
ให้มันลุกบึมบั่มบึมบั่มซะก่อนบ่
หมดแล้ว
อันนี้ก็ลึงคนคักเลยครับพี่น้องนี่โอ้ยก็ลึงคักก็มาอยู่คนนี้ ไปใส่กับไปน้ำข้นเลยนี่ ไปหาเมียตะย่ำกินนม กำลังลุกครับพี่น้องกำลังติด ครับบัดนี้ก็ที่ได้ ความเล่นวะครับเนี่ย โอ้ความเล่นน้องจ้อยสิความเลยครับอันนี้ว่างเพิ่งเรียบร้อยแล้วสิความครับพี่น้องบัดนี้ เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ตอนเผาเลยครับพี่น้องนี่ ก็แค่นี้แหละครับ แล้วก็สิ ขั้นตอนต่อไปเฮ็ดได้น้องจ้อย ถมคางซะก่อนบ่หรือจังได หึ ครับพี่น้อง โอ้อันนี้สิเฮ็ดหูครับพี่น้อง หูให้ร่มเข้าซะก่อน
ครั้งแรกเนี่ย
เขาหลายขางอยู่บ่
ขางหนึ่งสองขาง
สองขางครับพี่น้อง อีกประมาณจัก โดนไปไหนเขาจังมาปิดบัดนี้
ก็มันใหม่เบิดนะ
ใหม่หมด ปกติธรรมดาจักชั่วโมงน้องจอย
มื้อแรงนะ
ฮอดมื้อแลงก็ดีประมาณหกเจ็ดชั่วโมงเนาะ ประมาณนั้นครับพี่น้อง แล้วก็เขาปิดไว้ประมาณจักจักมือบัดนี้ช่างจังขวดออกจังจังจังสีเย็น
มื้อหนึ่ง
มือหนึ่งพอดีนะครับจังจังสีเย็นก็จังสิเป็นท่านให้ครับพี่น้อง ครับ ก็เสร็จสับเรียบร้อยครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณมากครับอันนี้คือเผาถ่านใส่เองครับพี่น้อง ง่ายๆสบายๆ